สวัสดีครับ คลิปวิดีโอต่อไปนี้จะเป็นการแนะนำนะครับวิธีการ ปรับแต่ง ค่าการ กัด นะครับเบื้องต้นก่อนที่เราจะทำการ machine ที่เป็นงานประเภท ลักษณะ สามบวกสอง นะครับ โดยแกนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยแกน C อาจจะเป็น A หรือ C นะครับที่เพิ่มขึ้นมา ก็จะเป็นบน indexing ที่เป็นลักษณะประเภทพวกนี้นะครับ แต่ว่า เรื่องสำคัญก็คือ ลักษณะการกัดนะครับ indexing พวกนี้ก็คือเป็นลักษณะการกัดแบบ multi plane นะครับ ก็เราสามารถที่จะกัดด้านนี้ได้ ด้านนี้ได้นะครับ ก็คือทำงานได้หลายๆระนาบนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือระยะ ที่ ถูกต้องนะครับของ ตัว indexing นะครับ ที่จะต้อง กำหนดให้ ระยะในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือจาก TopSolid กับ ตัว Machine จริงนะครับ ให้เป็นระยะที่เท่ากันนะครับ เนื่องจากว่า ถ้าหากว่ามีส่วนใดส่วนหนึ่ง ไม่ตรงกันนะครับ ก็จะทำให้การกัดงานออกมาเนี่ยอาจจะขาดหรือเกิน ตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในกรณีที่ เรามีการกัดนะครับ งานตัวอย่างที่ใช้ทำการทดสอบนะครับ ก็ก่อนที่จะทำการกัดงาน ประเภท ทรี ดี หรืองานประเภทอื่นๆนะครับ ก็แนะนำให้ทำการทดสอบชิ้นงานที่เป็นชิ้นงานลักษณะแบบง่ายๆนะครับ ตัวอย่างเช่น เราวัดระยะ ในแนว center ของตัว indexing มาถึงพื้นนะครับ จาก indexing ขึ้นไปที่บน แป้นจับนะครับของ เพลาหมุนตัวนี้ระยะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ เอาตัวตัวเลขพวกนี้มานะครับ แล้วก็ ทำการ ปรับแต่งเข้าไปใน TopSolid อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ลักษณะงานแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเช็คระยะเบื้องต้นให้ดูก่อนนะครับว่า ระยะ ตัวงานจริงๆก็เป็นแบบง่ายๆนะครับ ก็คือสูงสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อย หรือตัวเลขไหนก็ได้นะครับ เอาให้เป็นตัวเลขแบบ ลงตัวนะครับ เต็มๆนะครับ อย่างตัวอย่างนี้คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ กัดออกมาเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ ความหนาอยู่ที่ ห้า มิลนะครับ แสดงอ่ะและให้ tool วิ่งที่ center ขอบงานนะครับ เพราะฉะนั้นระยะ ห้า มิลเราก็จะใช้ดอกกัดเป็นดอก สิบ ในการที่จะ กัดงานตัวนี้ขึ้นมานะครับ ในบางกรณีนะครับเวลาเรา machine ออกมา อาจจะเจอเหตุการณ์ลักษณะ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมปรับเป็น Top View ใหม่ โอเค หมุนมาก่อนนะครับ แล้วก็ Simulate โอเค ในบางกรณีนะครับ หากว่าตัวเลขใน จาก TopSolid นะครับ ระยะจาก TopSolid กับ Machine ไม่ตรงกัน สิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือตัว Tool เนี่ยอาจจะวิ่ง วิ่งเลยออกมานะครับ ระยะ ระยะจุดนี้นะครับ จนถึง ตัวนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่กินงานนั่นเอง นะครับ ถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์ลักษณะ แบบนี้ก็แสดงว่าระยะของ center ตัว indexing ตัวนี้นะครับ ระยะ center จุดนี้จนถึง พื้น table นะครับ อาจจะไม่ตรงนะครับ อาจจะสูงกว่า พอสูงกว่าก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ tool วิ่งเลย ตัวงานออกมาคือไม่กินงานนะครับ วิธีแก้ก็คือให้ทำการตรวจสอบ ตัว indexing อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ทำการตรวจสอบ indexing อีกครั้งหนึ่งว่าระยะ center จาก นะครับจุดที่สำคัญในการวัดงานนะครับ ก็คือ center ของตัว indexing ตัวนี้เทียบกับ พื้น table นะครับว่ามีระยะความสูงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตัวพื้นของ แผ่นเพจ สามจับตัวนี้นะครับ ระยะจนถึง center ตัวนี้ระยะอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ตัวเลขต้องเป๊ะนะครับ ระหว่าง TopSolid กับ ที่ Machine จริงนะครับ ในกรณีที่ โอเค เรากัดแล้วไม่ได้ขนาดก็ทำการตรวจสอบอที่ เครื่องจักรอีกทีหนึ่งว่าระยะจริงๆอยู่ที่เท่าไหร่ สมมุติว่า สมมุติว่าระยะนะครับ ตอนนี้เราเช็คอยู่ที่กัดเลยตอนนี้นะครับ กัดเลยระยะโอเค center ของ indexing ลงมาที่ตัวพื้น table นะครับ อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดหกห้า นะครับ สมมุติว่าตัวเลขหลังจากที่กัดออกมาแล้วไม่โดนงาน เราทำการเช็คใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับอาอาจจะลบลงไปนะครับ เหลือ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดหกห้า ก็คือต่างกันอยู่ สอง มิลนะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับให้เราคลิกขวาที่ตัว indexing นะครับ จากนั้นเลือกไปที่ C A D นะครับ แล้วก็เลือก Open Document นะครับ TopSolid ก็จะไปเปิดตัว Machine Template ชื่อนี้ออกมานะครับ โดยเราสามารถที่จะดูได้ว่าตัว Machine Template ตัวนี้นะครับ อยู่ในโปรเจกต์ไหนนะครับ ตอนนี้ก็คือตัว Machine เนี่ยอยู่ในโปรเจกต์ เอช พี นะครับชื่อ Machine ตัวนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราจะปรับแต่งระยะต่างๆนะครับ ก็ให้ทำการ In-place Edit เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ โดยคลิกขวานะครับที่ตัว table นะครับ ตัวนี้ตัวพื้น แล้วก็ Open Document โปรแกรมก็จะไปเปิดตัวพื้นตัวนี้ขึ้นมานะครับ โดยเมื่อเราเปิดตัว Operation ขึ้นมานะครับ ก็ถ้าหากว่ายังไม่มีคำสั่ง Face Modification ตัวนี้ก็ให้ทำการไปเพิ่มคำสั่งเอานะครับ ก็เราจะทำการควบคุมระยะความสูงของตัวฐานตัวนี้นะครับ โดยใช้คำสั่ง Face Modification นะครับ แล้วก็เลือกตัว Direction การยืดออกมานะครับอย่างเมื่อสักครู่นะครับ เราต้องการลบอีก สอง มิลนะครับ เราก็ใส่ตัวเลขที่เราต้องการไปนะครับ เช่นเราต้องการติดลบอีก สอง มิลนะครับ โอเค จากนั้นก็เซฟนะครับ เมื่อเซฟเสร็จเรียบร้อยที่ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่า Machine Template จะมีสัญลักษณ์ติ๊กถูกออกมานะครับ ก็ให้ทำการเช็คอินนะครับ เช็คอิน อีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็ วัด ระยะนะครับ โอเค อันนี้ถูกเช็คอินเรียบร้อย วัดระยะอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะต้องเหลือ หนึ่งร้อย อ่ะ จากเมื่อสักครู่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะครับ จุดหกห้า อ่ะ ตอนนี้ก็เหลือ หนึ่งร้อยหกสิบสอง จุดหกห้า นะครับ แต่ ตัว เครื่องตัวนี้นะครับ จะยังไม่คง จะยังคงไม่อัปเดตนะครับ วิธีการ เดี๋ยวเราทำการตรวจสอบให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือ อ่า อัปเดตแล้วนะครับ เพราะเมื่อเมื่อสักครู่เราทำการเช็คอิน นะครับ ก็ จากเมื่อสักครู่นะครับเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสอง จุดหกห้า นะครับ แล้วก็เมื่อ เครื่องจักรมีการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวโปรแกรมก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาเตือนนะครับ ว่าให้ทำการ regenerate ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการ regenerate ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ทำการอัปเดตในส่วนของ position การกัดนะครับ ก็เมื่ออัปเดตเสร็จเรียบร้อย ก็ทำการโพสต์นะครับ refresh ใหม่ แล้วก็ทำการ โพสต์ เป็น เอ็น ซี ไฟล์ไปทำการ machine อีกรอบหนึ่งนะครับว่า หลังจากการ machine แล้ว ระยะ ถูกต้องหรือไม่นะครับ โดยปกติก็เมื่อเราทำการปรับแต่ง ระยะ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากการกัดเนี่ยเราทำการรีเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับว่าระยะ ต่างๆอย่างพวกนี้ความลึกหลังจากการกัดออกมาระยะได้ถูกต้องหรือไม่อย่างตัวอย่างนี้อ่ะห้ามิล ถ้ากัดแล้วเหลือช่องว่างตัวนี้เหลือห้ามิล แล้วก็ ระยะในการกัด แนว ด้านอื่นๆเช็คออกมาแล้วขนาดถูกต้องนะครับ ก็แสดงว่าระยะที่ ในคอมพิวเตอร์จาก TopSolid กับ Machine จริงตรงกัน เมื่อเราทำการทดสอบชิ้นงานง่ายๆแบบนี้เสร็จเรียบร้อยก็พร้อมที่จะทำการ กัดใน ลักษณะแบบ สามดี นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่เราจะทำการกัดงาน ที่เป็นลักษณะ สามบวกสอง นะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนของ การ ทดสอบนะครับ อันนี้แนะนำนะครับว่า ตัวศูนย์งานนะครับ ให้ดึงมาอยู่ที่ center ของ ในแนวแกน Z นะครับ แล้วก็แนวแกน Z เนี้ย ระยะ แซด ศูนย์ ให้อยู่กลาง center ของ indexing ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเทียบระยะได้ชัดเจนนะครับ ตัวอย่างอ่าโทษทีนะผมอธิบายอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็ ตัวอย่างนะครับทำไมต้องมาอยู่ที่กลาง center นะครับ เนื่องจากว่าถ้าหากว่าเราเทียบระยะนิดนึงนะครับ เทียบระยะในแนวแกน Z จนถึง center อ่ะจุดนี้ก็คืออยู่ที่ สองร้อย สอง สองหนึ่งแปดจุดสองห้า อ่ะถ้าเราอยู่ในแนว center ตัวนี้เราจะสามารถเทียบระยะได้ง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่น จากในแนวแกน Z ตัวนี้นะครับ อ่า Z อ่าลบ สองหนึ่งแปดจุดสองห้า เมื่ออ่าแกน A ถูกตีลงมา เก้าสิบ องศา จากแกน Z ก็จะถูกแทนที่เป็นแกน Y นะครับ ตัวอย่างเช่น นะ นะครับ ก็จะเห็นว่าอันเนี้ยแกน Y ก็เคลื่อนไป สองหนึ่งแปดจุดสองห้า เพราะนั้น ถ้าอยู่ที่ บริเวณ center เนี่ยเราสามารถที่จะ เช็คเทียบ ระยะได้ค่อนข้างที่จะง่ายดายนะครับ ก็ เราสามารถเทียบในแนวแกน Z แล้วก็เช็ค G-code อีกทีหนึ่งว่าออกมาระยะ เท่ากันหรือไม่นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เอาไปปรับใช้ก่อนที่จะกัด ก่อนที่จะกัดงานที่เป็นลักษณะ สามบวกสอง ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ